เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft กันอีกเช่นเคย ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft 1.20 กันนะครับผม เมื่อก่อนอะคือผมเล่นใน iPad ใช่ปะ มันก็ skin นี้แหละ ตอนนี้คือผมก็เปลี่ยนมาเล่นในคอม ก็กว่าจะหา skin เก่าเจอก็นี่เจอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งในคอมเนี่ย ในคอมอ่ะมันอาจจะมีดีอะไรหลายอย่างดีกว่าแม่โอ้ <laughs> ตก มันอาจจะมีดีแหลกแหลกแหลก คือโหลด คือเวลาโหลด map ใหม่มันอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ มันอาจจะมีดีกว่าในมือถือแบบใน iPad หลายอย่างก็ มันก็มีข้อดีข้อเสียหลายเรื่องนะครับ คือเหมือนแบบในคอมอะสมมุติว่าในคอมกับใน iPad นะทุกคน เวลาเราจะทำฟาร์มเหล็กอะในคอมมันก็จะแบบพื้นที่นิดเดียว ส่วนใน iPad มันก็จะแบบ ใหญ่นะทุกคน ฟาร์มเหล็กอะใหญ่มากนะ ซึ่งผมคิดว่า คืออุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่วน Resource Pack อันนี้ก็เหมือนที่ผมเล่นใน Minecraft PE เลยนะครับ ก็คือ Minecraft iPad นั่นแหละ ก็ส่วนชื่อเนี่ยมันก็คือ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขึ้นไว้บนจอเป็น Minecraft เป็น Faithful 64 นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เราจะเอาไม้เนี่ยนะครับมาแตกอะตอม แล้วก็มาทำเป็นโต๊ะ craft นี้ เราก็จะได้โต๊ะ craft มาแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ วางเข้าไป ต่อไปนะครับ เราจะทำเป็นที่ขุดหินดีกว่านะทุกคน เพราะว่า เราจะไปขุดหินนะทุกคน แล้วเราก็จะมาทำอุปกรณ์หินกันนะคะผม โอเค เดี๋ยวเราตัดหิน เดี๋ยวเราขุดหินมา ประมาณ3ก้อนก่อนนะ โอ้โห ไกลมากนะ พอเราได้หิน3ก้อนแล้ว เราก็ ทำที่ขุดหินนะครับ มันก็จะได้ดีกว่าเดิม เดี๋ยวผมขออนุญาตย้าย โต๊ะคราฟก่อนนะ เพื่อแบบไม่ต้องวิ่งไปไกลนะ ซึ่งไหนๆเราก็ขุดตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราทำบ้านชั่วคราวตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เอาวางโต๊ะคราฟเนาะ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะทุกคน ผมได้ยินเสียง skeleton แถวนี้ แถวนี้อาจจะมีถ้ำนะทุกคน ซึ่งช่วงแรกเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากจะ อยู่ในถ้ำเลย งั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนย้ายถิ่นฐานก่อน คือผมคิดว่าผมควรจะหาแกะให้เจอนะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ย เวลาเราฆ่าแกะใช่ไหมทุกคน เราก็จะได้ ขนแกะมานะคะทุกคน แล้วขนแกะเนี่ยมันสามารถเอาไปทำเตียงได้ ผมจะได้แบบข้ามกลางคืนนั้นแสนโหดร้ายไปก่อนนะครับ แกะ เอ้ย นั่นไงทุกคนแกะ อันนี้เป็น Minecraft Optifine นะทุกคน 1.20 จุด เท่าไหร่ไม่รู้ จุดสี่มั้ง นะ เจอแกะ แล้วก็ เราต้องการขนแกะทั้งหมด อุ้ยแหลกทุกคนแหลกแหลก เราต้องการขนแกะทั้งหมด 3ก้อนนะทุกคน ในการทำเตียง1เตียง เวลาปกติเวลาเราตีนะทุกคน เวลาเราตีแกะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตีเฉยๆอะมันจะเป็น damage แบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเรากระโดดแล้วเราตีเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ ตีไม่โดน มันจะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้ก็คือมันแบบ มันจะตี แรงขึ้น แต่ว่า <laughs> ตีไม่โดน นะทุกคน แล้วขาดขนแกะอีกทั้งหมด 1ก้อน ตรงนี้แกะเยอะนะ ไม่รู้ทำไมมันเยอะจังเลย แหลก ทุกคนผมรู้สึกว่ามันแบบกระตุกกระตุกเนาะ โอเค เราก็ได้ขนแกะมาทั้งหมด โอ้ ตรงนั้นเป็นถ้ำนะ เราได้ขนแกะมาทั้งหมด 3 ชิ้นแล้ว โอ้ ตรงนี้มีฟักทองด้วยนะทุกคน 3 ชิ้นแล้ว ต่อไปวิธีการทำ เตียงนะครับ ให้เรานำไม้ plank เนี่ยมาวางไว้ข้างล่าง 3 อัน แล้วก็เอาขนแกะ ย้ำว่าต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ วางไว้ข้างบน 3 อัน เราก็จะได้เตียงมา ต่อไปคือ จะหาพื้นที่ตั้งถิ่นฐานก่อน โอ้ ตรงนี้เป็นเหวนะทุกคน เหว อุ้ยทุกคนหิวแล้ว ทำไมมันเร็วจังเลย มันผ่านรวดเร็วมาก เอาจริงๆนะทุกคน ผมเป็นคนหนึ่งที่กลัว monster มากเลย กลัว monster ใน Minecraft <laughs> ไม่รู้ทำไมนะทุกคน แต่ผมกลัว ไม่กล้าเข้าถ้ำอ่ะทุกคน ทุกคน ผมไม่รู้ผมบอกเหตุผล อันนั้นไปยังนะทุกคนที่ผมเลิกเล่น Minecraft ที่มันเป็น 8 episode 8 EP นะทุกคน เพราะว่า คือเหมือน Minecraft ที่ผมเล่นอยู่ 8 episode นั้นอะ มัน bug ทุกคน ไม่รู้ว่ามัน bug เป็นอะไรนะทุกคน คือ มันเป็นทุกคนลองคิดสภาพภูเขาผ่าซีกอะผ่าซีกแล้วมันเหลือแค่ครึ่งซีกอะอันนั้นคือผมไม่เข้าใจนะทุกคนว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แต่ก็คืออันนี้คือก็คืองงนะ งงอะ เราต้อง ความกลัวย่อมระงับด้วยความไม่กลัว โอเค นะ ขุดหินก่อน อะทุกคน เราจะต้องใช้อะไรนะ อ่ะทำขวานก่อน ทำขวาน แวะ อุ้ยทุกคน ตกใจนึกว่า monster สีก็กลมกลืนกับอันนี้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราขุดหินทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเราขุดหิน 8 ก้อนเพื่อที่เราจะทำ เตาเผาก่อนนะทุกคน อ่ะเตาเผาก็ทำอย่างนี้ และเดี๋ยวผมขออนุญาต รีบขึ้นไปดีกว่า เพราะว่ากลัว monster ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเค รู้สึกพอมีสัตว์ตรงนี้แล้วมันอบอุ่นดีเนาะ เออ my god ตรงนี้มีถ่านเดี๋ยวเราค่อยขุดเนาะ โอเค ต่อไปวิธีการทำถ่านเนี่ย ถ่านมันจะมี2ประเภทนะทุกคน ก็คือถ่านแบบถ่านจากไม้กับถ่านธรรมชาติ ถ่านธรรมชาติก็คือถ่านที่มันอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น เอ้ย อ๋อ นี่ไง วิธีการซูมก็คือกด C คือไม่เคยซูมมาก่อน อันนี้เป็นการเล่น Optifine ครั้งแรกนะ โอเค วิธีการทำถ่านธรรมชาติ เอ๊ะ ไม่ใช่ถ่านธรรมชาติ ถ่านไม้นะทุกคน ให้เราเอาตอไม้ ตอไม้อะไรก็ได้มาวางไว้ข้างบน แล้วก็เอาเชื้อเพลิงมาวางไว้ข้างล่าง เชื้อเพลิงผมเอาเป็น อ่ะ อันนี้ไม้แล้วกัน นะ โอเค เราก็รอ ระหว่างรอขออนุญาตหาอาหารหน่อย ขวานเนี่ย คือ damage ของขวานกับ pickaxe เนี่ย ขวานมันจะแรงกว่านะทุกคน อ่ะ ตอนนี้เราก็มืดแล้วใช่ไหม แล้วก็วางเตียงแล้วก็ยังนอนไม่ได้เลยทุกคน อ่ะ นอนได้หรือยังเนี่ย ยังนอนไม่ได้เลย งั้นกินอาหารประทังชีวิตไปก่อน โอเค นอน แล้วก็จะได้ advancement ใหม่ก็คือ Sweet Dream ฝันดี ฝันหวาน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู advancement กันก่อนเลยดีกว่านะ ตอนนี้คือเรา getting upgrade ก็คืออัปเกรดอุปกรณ์ไปเป็นอุปกรณ์หินแล้ว ต่อไปก็คือยุคเหล็ก แต่ว่าตอนนี้เรายังหาเหล็กไม่เจอนะครับ โอเค ต่อไปผมคิดว่าเราควรจะทำบ้านในนั้นนะทุกคน เออ น่าสนใจดี ตอนนี้คือเริ่มไม่ค่อยกลัว monster แล้ว อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นถ่านนะทุกคน แล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไป คือถ่านเนี่ย เวลาเราเอาถ่านไปเชื้อเพลิงอ่ะ มันจะได้ เวลาในการเชื้อเพลิงอ่ะ มันจะนานนะทุกคน โอเค ตัดไม้สักหน่อย โอเค อ่ะ ใส่เข้าไปนะทุกคน ต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะทำท็อต วิธีการทำท็อตก็คือให้เราเอา stick วางไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาถ่านไว้ข้างบนอย่างนี้ เราก็จะได้ท็อตมานั่นเองนะครับ ขอไม้หน่อย ไม้ไม่ค่อยมีแล้ว อึ๊บ อย่างนี้ ที่ผมรีบทำเตียงก่อนเนี่ยก็คือไม่ใช่อะไรนะ พอมันมืดแล้วเดี๋ยว monster มันเกิดแล้วผมต้องสู้ monster อีก ผมยิ่งกลัวๆ monster อยู่ โดยเฉพาะ creeper เนี่ย creeper โอ้ แต่เรารอให้มันเผาเสร็จก่อนนะทุกคน เราควรเก็บถ่านไว้สักหนึ่งก้อนนะทุกคน เผื่อเวลาเราเผื่อเวลาเราเผาของเนี่ยนะ มันจะได้แบบไม่ต้องรอแบบ ไม่ต้องเสียทรัพยากรเยอะนะ โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะถือท็อตมือซ้าย วิธีการถือของมือซ้ายเนี่ยให้เรากด F ทีนี้เราก็จะถือของมือซ้ายได้แล้วนะ โอเค มีใครอยู่ไหม เหมือนว่าจะ ไม่มีอะไร นะเอาปักไฟหน่อยละกัน กลัว monster เกิดไม่มีอะไรหรอก เอาปักไฟไงดีอะแค่นี้ก่อนนะทุกคน กลัว monster เกิดไม่มีอะไรหรอก แถวๆนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเริ่มปลอดภัยแล้ว นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูถ่านธรรมชาติเลยดีกว่านะทุกคน ขออนุญาตปักไฟ ว้าว ตกใจ โอ้ยตกใจ นึกว่า creeper ตกลงมา ถ้า creeper ตกลงมานี่คือบึ้มเลยนะ ตกใจหมดเลยม้าตกลงมา โอ้โห เหมือนว่าแถวนี้จะเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เนาะ สัตว์ตกลงมาเต็มเลย โอเค อันนี้จะเป็นถ่านธรรมชาตินะทุกคน แล้วก็ขุดได้เลย ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมผมขุดถ่านแล้วมันไม่ได้ EXP อันนี้ไงทุกคน เหมือนเวลาเราขุดถ่านเนี่ยมันจะได้ EXP นะ แต่ว่าบางก้อนก็ได้ บางก้อนก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะเริ่มได้ EXP กันแหละ ถ่านเนี่ยเวลาเราจะถ่านทีนึงเนี่ยนะครับทุกคน มันจะเจอเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะ ประมาณนี้นะ ส่วนถ่านเนี่ย ถ่าน charcoal กับถ่าน coal ธรรมดาเนี่ย มันต่างกันดูรูปมันจะต่างกันนะคะทุกคน โอเค ซึ่งผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการทำบ้านชั่วคราวนะทุกคน คือมันเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็หาอะไรมาอุดข้างบนเป็นไม้ก็ได้นะ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยเราควรเอา ตรงประมาณตรงเนี้ยนะทุกคน แล้วก็ทำประตูอะไรประมาณเนี้ยเหมาะอยู่นะ เดี๋ยวเราทำประตูกันดีกว่า เอาวางโต๊ะครับ เพื่อปัง แล้วก็อย่างนี้นะ ทำประตู วิธีการทำประตูก็คือใช้ไม้ทั้งหมด6บล็อก 6บล็อกนะทุกคน วางอย่างนี้ เราก็จะได้ประตูมา เราวางประตูตรงไหนดี มันไม่มีที่ให้วางประตู ประตูใช่ไหมอ่ะ ประตูเราวางตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ โอเค เราวาง2บานเลยก็ได้ วาง2บาน ไม่ค่อยสวยเลย เอาวางบานเดียวดีกว่า เอาวางบานนั้นดีกว่า โอเค แล้วเราก็ ขุดหินไปถม นะทุกคน โอเค ขุดหินก่อน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 63 ทำไมผมยังไม่เห็นภูเขาใหญ่เลย คืออัปเดต Minecraft เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยภูเขามันจะแบบสูงมากแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเราถึงไม่อยู่บนภูเขาสูงๆเวอร์ชันอะไรเนี่ยขอดูก่อน เราอยู่เวอร์ชันอยู่ตรงไหนนะ 20.4 Optifine นะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีภูเขาสูงเนาะ บางทีเราอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบ ที่แบบต่ำๆเนาะ อ่ะวางก่อน ปังปังปัง โอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยโอเคนะแล้วเราก็ตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง แล้วก็ โอเคแล้วก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง นะอ่ะอย่างนี้ประมาณนี้นะ ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะ อุดตรงนี้ก่อน อุดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไม่ใช่อุ๊ยตกใจแกะเล่นไปเล่นมา creeper ตกมาใส่บ้านบ้านบึ้มเนี่ยไม่เอานะ เดี๋ยวก็ทำทางเข้าทางออกอีกตรงนึงก็คือตรงนี้ ตรง ประตูสองบานแล้วกัน ตึงตึง อย่างนี้นะ โอเค โอ๊ยแกะนี่ก็ดันจังเลยโอ้โห หินนี้ก้อนหนึ่ง เป็นอันนี้นะครับแปะเข้าไปแล้วก็ โอ้ยแกะเยอะจริงปักไฟ นะโอเค แล้วก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง ปกติคือผมไม่เคยทำบ้านในถ้ำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> โอ้ยแกะนี่ก็ขวางทางเหลือเกินตีซะหน่อย โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะปรับระดับพื้นที่มันเท่ากันก่อนนะทุกคนคือมันสูงสูงต่ำต่ำมันก็จะแบบ นะอุ๊ยทุกคนเราเจอ copper เนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นสายล่อฟ้าได้นะทุกคนเหมือนเวลาเราสร้างบ้านไม้เนี่ยอยู่ดีฟ้าผ่าลงมา บ้านไหม้หมด <laughs> วิธีการแก้ไขปัญหานั้นก็คือเราจะเอา copper เนี่ยไปทำเป็นสายล่อฟ้านะทุกคน แทนที่ฟ้ามันจะผ่าลงบนบ้านเนี่ย ฟ้ามันก็จะผ่าลงบนสายล่อฟ้านะทุกคนบ้านเราก็จะไม่ไหม้ ไม่ไหม้แบบ no ไหม้ไม่ใช่แบบไม่ไหม้ <laughs> ไหม้เกรียมไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอุดซะหน่อย ชึบอย่างนี้แล้วก็วางเตียงนอน วางตรงไหนดี อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ เอาย้ายเตาเผากับโต๊ะคราฟหน่อย ซึบอย่างนี้นะ ระวังเตาเผากับโต๊ะคราฟตรงนี้แล้วกันตึง ตึง จึ๊บโอเคแล้วก็เอาเตียงไว้อย่างนี้ ได้แหละ อย่างนี้ ทุกคนขออนุญาตเฮ้ยแกะหลบไปสิขออนุญาตทำปกคลิปก่อน แกะขวางทางจังเลยขออนุญาตทำปกคลิปก่อนปึ๊บ ได้แหละเสร็จแล้ว สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ